ตำป่นกุ้งพี่น้องตำป่นกุ้งยามมื้อแลงคือเก่าเลิกงานครับ นี่ ตำป่นกุ้ง ผัก จักผักหยังแหน่ ผักปลูกเอง ทอดปลาทูตาย ทอดปลาทูตายพี่น้อง แซ่บแซ่บ แจ๋ว สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนนะครับ เอฟ ซี นิวสายดันอินดี้คนอีสานนะครับพบกับช่องนิวสายดันอินดี้คนอีสานยามมื้อแลงนะครับเลิกงานห้าโมงบ่มีเวียกบ่มีงาน มานั่งกินข้าวให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าครับ นี่ครับ ป่นกุ้งพี่น้องป่นกุ้ง ป่นกุ้งเต้นครับบ่แม่นก้อยนะครับป่นเอานะครับ ใส่ผักเอ่อ แพรวนะครับใส่ผักแพรวอันนี้ก็ ผักอีกอย่างแน่ล่ะ ซื้อตลาดมา ไม่ได้ปลูกหรอกครับ นี่ก็ปลาทูตายพี่น้องเอ้ย ตำง่ายๆครับ ตำง่ายๆครับ ตำบักพริก แล้วก็เอากุ้งลง แล้วก็ใบแล้วก็เอามะกอกลงหน่วยหนึงใส่ปลาแดกผงชูรสน้ำปลาจักหน่อยนะครับปรุงรสให้มันแซ่บ หอมบัว ผักแพรวใส่แค่นั้นจบแซ่บคือเก่าพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันพี่น้องมาโอ้แซ่บๆครับ แซ่บๆแซ่บๆนำกันครับ พอกันคือเก่าเหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมเลิกงาน วันนี้โอ้แล้วครับ ป่นกุ้งเต้น กินตามภาษาบ้านๆมุมเก่ามุมเดิมฝนตกอีกแล้วพี่น้อง ฝนตกยามมื้อแลงนะครับ หูจักคักยามคนสิเลิกงานกับยามคนสิไปเฮ็ดงานคันเข้ากะดึกนะครับ โอ้ มันโดนกินแซ่บคือกันพี่น้อง น้ำรองคอกันแค้น ช่วงนี้ก็เข้าพรรษาครับถือศีลนะครับ นุ่งขาว นะครับ วันพระวันหยังกะ กินมังสวิรัตินะครับ วันพระวันพระ นะครับ วันปกติก็กินปกติบ้านเฮาเนี่ยแหละครับ วันพระมื้อเดียวครับ ก็สวดมนต์ถือศีลเนาะพี่น้องเนาะ ยามมื้อเช้าก็ลุกตักบาตร ไปใส่บาตรยามมื้อเช้าครับเฮ็ดจั่งกินไปใส่ครับ บางมื้อบ่ทันก็ ซื้อตลาดเอา <laughs> กินดีอยู่ดี อิ่มนอนหลับสำบายพี่น้อง โควิดกะผู้ใดบ่ทันได้ฉีดวัคซีนกะฉีดไว้ก็ดีครับพี่น้อง ป้องกันเฮาไว้ครับ เพื่อตัวเฮาเองนะคนที่เฮาฮักเนาะ จองฉีดเอาหม้องใดบ่มีคนไปฉีดก็ ไปจองเอาครับ น้ำนิ้วฉีดมาแล้วเข็มนึงนะครับแอสตราเซเนกา อืมแซ่บบนกุ้ง ส่วนจะเป็นย่างตลาดหาซื้อได้นะครับกุ้ง มื้ออยากอีหลีก็บ่ได้กินได้พี่น้อง มื้อฟุกจะซื้อได้ครับจังได๋กินมื้อนี้เนาะ มื้อฟุกครับ ยังมื้อแลงคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ย กินนำกันแซ่บๆครับ หนุ่มนิวคนเดิมคนโก้นะครับผม บ่าวมุกดาหารนะครับ อยู่ใน TikTok ฝากพี่น้องทาง YouTube เด้อครับผม ฝากช่องน้องนิวน้ำแหน่ใน TikTok ก็ได้ ฝากติดตามคือกันครับคือเก่าเหมือนเดิมครับนั่งกินข้าว กินปลาให้พี่ให้น้อง ได้ส้มได้ม่วนกัน ตุยข้ามยังไงจักบาทเหมือนกันนะ แซ่บจนดูดนิ้ว มาข่าวแรกนะครับผม ข่าวแรกดีครับเพราะว่า สี่ทุ่มหนึ่งแล้วแล้วนะ สี่ทุ่มหนึ่งแล้วครับเฮาก็จะเงียบทางงานต่อแถวบ้านเฮาเนาะ ช่วงนี้ก็สิ <coughs> เข้าออกห่วงบ่แม่นบ่พี่น้องช่วงนี้คือจังไดคือใกล้สิเกี่ยวแล้วบ่ เสียงเขียดเสียงกบเสียง จิ้งหรีดฮ้องแซวเนาะแถวบ้านเฮาเนาะ เออเว้าแล้วก็คิดฮอดบ้านผมเมื่อบ้านก็บ่ได้ครับ ญ้อนแนวเดียว ญ้อนโรคญ้อนภัยล่ะครับ ไปก็สิยากผู้เฒ่าผู้แก่อยู่บ้านเนาะ เขาเจ้าก็ย้านเฮาเฮาก็ย้านเขาเจ้า <laughs> เป็นคนต่างกันอยู่ไปอยู่มันก็ดีแล้วครับตอน กินฮอดตอนตามบ่ซั่นก็นั่งกินผู้เดียว กินคือดุมนิ้วนี่ครับ เฮ็ดผู้เดียวกินผู้เดียวแซ่บผู้เดียวหนีก็ใส่ผู้เดียวนะครับ <laughs> ภาระหลายคักหนุ่มนิ้วก็ได้ ดันไปสู้ไปแล้วพี่น้อง แซ่บครับ แซ่บนะ แซ่บอีหลีอีหลอ แซ่บจนบอกบ่ถูก สวัสดีเพื่อนๆยูทูบเบอร์ทุกคนนำเด้อครับผมที่ยังบ่หลงบ่ลืมกัน เดี๋ยวหนุ่มนิวสิค่อยๆพยายามเด้อ การศึกษาเนี่ยเพราะว่าธุรกิจหลายอย่าง บ่แม่นธุรกิจร้อยล้านนะครับ ธุรกิจเอาเหมาะไอ้แม่ <laughs> เรื่องเฮ็ดงานประจำนะโอ้เรื่องขายของออนไลน์เรื่องหยังแหน่ไปส่งของส่งหยังนะครับยังมาแน่เมื่อกี้ก็ไปส่ง เอ่อ ก๋วยจั๊บมานะครับผม ก๋วยจั๊บข้าวปุ้นซ่านั่นแหละครับที่เอาลงให้เบิ่งนะครับเมื่อคลิปที่แล้วเนาะ ผู้ใดเบิ่งก็สิน่าสิเห็นอยู่นะครับ ผู้ใด ที่โตนสงสาร นุ่มนิ่วก็ <laughs> สร้างได้นะครับ สร้างได้นะครับ Facebook นะครับเฮียนิวออดิโอนะครับผม ช่วยกัน อุดหนุนพี่น้อง อืมแซ่บ ได้ใจครับ อืม ปลาทูหมดไปหนึ่งตัวเหลือแต่หัวนะครับอืม เรียมหัวปลาทูเสร็จแล้วไปนะ นี่อย่างเออ คือเก่าครับ เลิกงานหาโมง หาหน่อยอย่างแนวกินมาเฮ็ดกินอยู่บ้าน อยู่มอมแม่แม่ เอาก่อนจากลาผ้าจากพี่น้อง แซ่บๆจวดๆ ปนกุ้งทำยังไงให้พี่น้องเบิ่งจักบาท อยากเฮ็ดกินกันผู้เดียวก็กินบ่เบิดดอกพี่น้อง กินซ้ำ ท้องรับได้ล่ะครับกินหลายก็บ่ได้ท้องสิแตกเนาะ มาคำใหญ่ๆจักบาทตุ้ยๆบมๆงับๆ อืม อืม ครับพี่น้องครับอยู่ครับ แจ๋วเลย มันโดนกินเถื่อ ช่วงนี้ก็ บ่ได้กินเนื้อกินหยังได้ครับหนุ่มนิวเพราะว่าเขาพรรษาสิบ่กินเนื้อสัตว์ใหญ่นะครับ รอออกพรรษากันเด้อพี่น้องเด้อ สิมากินส่วนแต่ว่า ครับสำหรับคลิปมื้อนี้ ป่นกุ้ง แบบบ้านๆนะครับป่นกุ้งพริกสด แล้วก็ ปลาทูตายนะครับปลาทูตายทอดมื้อนี้นะครับกาฝากคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ พี่น้องฝากพี่น้อง เป็นกำลังแรงใจให้หนุ่มนิวนะครับผู้บ่าวบ้านๆหนุ่มมุกดาหารนะครับ ช่องนิวสายดันอินดี้คนอีสานนะครับฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ ผมกด ซับสไครบ์ นะครับ ผม อย่าลืม กดกระดิ่งนะครับ ผมกดกระดิ่งนำนะครับ เพื่อ ที่บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่หนุ่มนิวลงไปนะครับ ช่วงนี้ก็ เริ่มมาแล้วนะครับ ผมกาไลฟ์สด นะครับ ผมกาที่ช่วง เสาร์อาทิตย์นะครับสองทุ่มเป็นต้นไปนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ กดแชร์กดไลค์สวัสดีครับผม สั่งซื้อในเพจต่างๆนะครับ สั่งเลยพี่น้องสั่งเลยสั่งสั่งเลยสั่งเลยแจ๋ว